เรื่องเล่าหลังไมค์หลังไมค์บันเทิงขอเสนอหมัดเดือดทะลุนรกตอนที่สาม กูยังไม่ตาย สำนึกแรกย้ำเตือนกับตนเองจากนั้นหัวใจพลันกระตุกแรงเมื่อมองเห็นศพที่น่าเวทนาของตาเอี่ยมและยายลำพึงพ่อแม่ของตนที่ต้องมาตายอย่างทารุณเขารีบโผเข้าไปประคองร่างที่สิ้นลมหายใจของทั้งสองน้ำตาของชายชาติทหารกล้าหลั่งรินอีกครั้งพร่ำออกมาอย่างรันทด พ่อแม่ฉันขอโทษเป็นความผิดของฉันเองที่นำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัวของเราฉันขอสาบานว่าฉันจะรักษาชีวิตเอาไว้เพื่อล้างแค้นไอ้กำนันปั้นไอ้ปลิงฉันจะฆ่าล้างโคตรพวกมันให้หมดทุกคนรวมถึงบริวารของพวกมันทุกคนด้วยมันจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต ต้นข้าวโพดที่แห้งกำลังออกผลเตรียมเก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่วันล้วนเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีไฟลามเลียลุกโชนไปอย่างรวดเร็วเวลานี้ลุกโชนไปทั่วทุกทิศทุกทางมีเพียงลานโล่งที่ถูกคนจำนวนมากเหยียบย่ำเมื่อครู่เท่านั้นที่ไฟยังไม่ลามมากระทบหมู่อิดค่อยๆวางร่างของคนทั้งสองอย่างแผ่วเบาหยาดน้ำตาไหลสะอื้นอย่างคับแค้นเขายื่นมือไปปลดโซ่เหล็กที่รัดคอของตาเอี่ยมออกนำมาพันไว้กับมือขวาอย่างใจเย็นเหลียวมองรอบๆตัวอย่างพินิจเห็นช่องทางหนึ่งที่เป็นทางเดินสำหรับรดน้ำพืชได้เปลวไฟลุกโชนกระพือสูงแต่ยังมีช่องต่ำเป็นทางยาวคล้ายอุโมงค์ซึ่งหากใช้เวลารวดเร็วพอก้มตัวต่ำพาตัวใช้เส้นทางนี้หลบหนีคาดว่าน่าจะหลุดออกไปจากกองเพลิงมรณะนี้ได้ไวเท่าความคิดหมู่อิดรีบถอดเสื้อที่ขาดและสกปรกของตนพันปิดปากและจมูกเอาไว้จากนั้นจึงรีบก้มตัวต่ำมุดไปตามช่องทางแคบที่เป็นอุโมงค์อย่างรวดเร็วหมู่เอ็ดเหน็ดเหนื่อยจนใจแทบขาดอีกทั้งสำลักควันไฟจนน้ำตาไหลพรากเนื้อตัวถูกเปลวไฟลามเลียจนผุพองปวดแสบปวดร้อนแต่ในที่สุดก็พาตัวเองออกมาจากกองเพลิงได้สำเร็จก็จึงทิ้งร่างลงกับพื้นนอนแผ่หราอย่างหมดสิ้นเรี่ยวแรงสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างตะกาม ผ่านไปได้เพียงชั่วอึดใจแสงไฟจากดวงไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์สามคันก็พุ่งวาบเข้ามาใกล้พร้อมเสียงครางกระหึ่มของเครื่องยนต์ที่ดังคำรามหมู่อิดรีบพลิกร่างหันกลับไปมองเห็นรถมอเตอร์ไซค์สามคันพุ่งใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วตามเส้นทางเลียบเชิงเขารอบๆไร่ข้าวโพดของเขานั่นเองหมู่อิดรีบกลิ้งร่างหลบลงไปข้างทางอย่างรวดเร็วแม้เปลวเพลิงที่สว่างโรจจากการเผาไร่จะสว่างราวกับกลางวันแต่พวกมันทั้งสามคันก็ไม่พบเป็นร่างของเขาแม้แต่น้อยผิดกับหมู่อิดที่จับจ้องมองมันอย่างใจเย็นเพราะจดจำได้ว่าเป็นลูกน้องของไอ้ปลิงที่นำโดยไอ้ไม้นั่นเอง แม้ไอ้ปลิงจะสั่งให้เผาไร่จนบอดวายแต่ก็ยังสั่งให้ลูกน้องของมันทุกคนคอยเฝ้าระวังเพลิงเพื่อไม่ให้ลุกลามไปยังไร่อื่นๆของชาวบ้านและมีอาณาเขตใกล้เคียงกับที่ดินของกำนันปั้นที่แย่งมาจากชาวบ้านในราคาถูกด้วยนั่นเองพวกสมุนบริวารจึงแยกย้ายกันขับรถมอเตอร์ไซค์ขับวนเวียนคอยระวังอยู่ตามแนวเชิงเขานั่นเองเมื่อรถของพวกมันทั้งสามคันบิดคันเร่งทะยานเข้ามาจนได้ระยะหมู่อิดที่นอนแอบอยู่ข้างทางเขารีบดีดตัวพุ่งกระโจนสูงเท้าข้างหนึ่งถีบไปที่ร่างของมันคนหนึ่งที่อยู่ใกล้เมื่อขวาที่กำโซ่เหล็กจึงสะบัดเบี่ยงออกไปทางด้านข้างเต็มแรงฟาดไอ้คนที่ขับเกาะกลุ่มกันมาจนมันทั้งสองคันเสียหลักไอ้คนแรกที่ถูกถีบจนตกรถร่างผอมของมันกลิ้งหายเข้าไปในกองไฟที่ลุกโชนมันดิ้นรนเกลือกกลิ้งอย่างเจ็บปวดเพียงครู่เดียวไฟก็ลุกไหม้แผดเผาจนท่วมร่างล้มฟาดสิ้นใจตายไปในกองเพลิงนั่นเองส่วนอีกคนที่ถูกโซ่เหล็กฟาดใส่หน้าจนกระโหลกของมันแตกยุบร่วงตกจากรถนอนหอบหายใจเขมวอยู่ชั่วครู่แล้วก็แน่นิ่งไป ไอ้ไอ้อิดมึงยังไม่ตายหรอวะ ไอ้ไม้ที่รอดพ้นจากการจู่โจมในครั้งแรกของหมู่อิดไปได้แม้รถมอเตอร์ไซค์ของมันจะพุ่งล้ำออกห่างแต่ก็ยังเหลียวมองกลับมาทางด้านหลังเมื่อเห็นว่าคนที่โผล่ออกมาทำร้ายมันคือหมู่อิดมันรีบบิดคันเร่งพุ่งหนีไปอย่างรวดเร็วราวกับพบเห็นภูตผี แต่จำหนีไปจนได้ ยังไงพวกมึงก็หนีกูไม่พ้นหรอกวะ หมู่อิดเค้นคำรามอยู่ในใจซึ่งในเวลานั้นได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังคำรามแข่งกับเสียงแตกประทุของเปลวไฟดังเข้ามาใกล้เมื่อเหลียวมองหน้ากลับไปมองจึงเห็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เกาะกลุ่มกันเข้ามาอีก สามถึงสี่ คันจึงรีบถลันเข้าไปหลบหมอบอยู่ข้างทางทันทีเมื่อรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มนั้นเข้ามาถึงพวกมันพากันหยุดรถอย่างสงสัยเมื่อพบเห็นรถของพวกเดียวกันล้มคว่ำอยู่ข้างทางและยังมีร่างของพวกมันคนหนึ่งที่นอนตายอย่างทารุณไอ้โจ้ที่นั่งคร่อมอยู่บนรถกระชากเสียงออกมาอย่างสงสัยว่า นั่นมันไอ้ตุยนี่หว่าแล้วนั่นก็รถของไอ้เหน่งแล้วไอ้เหน่งมันหายไปไหนวะ นั่นสิพี่โจ้ไอ้ตุยมันก็นอนตายอยู่ตรงนี้ด้วยหรือว่ามันสองคนจะขี่รถชนกันเองจนไอ้ตุยตายไอ้เหน่งมันก็เลยหนีไป ลูกน้องคนหนึ่งที่ยังเป็นวัยรุ่นกล่าวออกเสียงสั่นแต่ก็ถูกไอ้โจ้ตะคอกกลับไป มึงพูดบ้าอะไรวะไอ้โง่รถชนกันที่ไหนหน้ามันจะแหกขนาดนี้วะรอยแผลบนใบหน้าของไอ้ตุยมันต้องถูกของแข็งตีบ้วยมันจึงแตกเป็นรอยแผลขนาดเนี้ย วัยรุ่นหน้าตี๋ถึงกับหน้าเจื่อนเงียบลงทันควันแต่ในพลันนั้นร่างสูงใหญ่กำยำที่ในเวลานี้ไม่ต่างไปจากอสูรร้ายทวงแค้นของหมู่อิดก็โผล่ขึ้นมาข้างทางลูกน้องอีกคนที่นั่งคร่อมอยู่บนเบาะรถเมื่อมันเหลียวมาเห็นถึงกับตาเหลือกอ้าปากค้างแต่ก็ยังไม่ทันจะได้ส่งเสียงร้องกำปั้นหนักๆของหมู่อิดกระแทกเข้าที่ครึ่งปากครึ่งจมูกของมันเต็มแรงไอ้นั่นถึงกับหน้าหงายร่วงตกจากรถนอนฟุบลุกไม่ขึ้นมาอีกเลย เฮ้ยอิดเป็นไปได้ยังไงวะยังมึงยังไม่ตาย ไอ้โจ้ที่เหลียวมาเห็นมันแหกปากร้องออกมาราวกับเห็นพญามัจจุราชแต่ด้วยความรวดเร็วเท้าข้างหนึ่งของหมู่อิดถีบออกไปทางด้านข้างสมุนคนหนึ่งร่วงตกจากรถลงไปกระแทกพื้นกลจำเบามาสายตะบันเข้าไปที่ขมับของสมุนหน้าตีเต็มรักมันถึงกับทรุดลงไปกองชักดิ้นชักงออยู่ที่พื้นราวกับปลาถูกทุบไอ้โจ้ที่เห็นความดุร้ายของหมู่อิดรู้ตัวว่าหากรั้งอยู่เป็นไปได้ตายตามพวกพ้องไปแน่มันรีบบิดคันเร่งกระชากรถทะยานออกไปอย่างรวดเร็วแต่หมู่อิดกลับว่องไวยิ่งกว่าโซ่เหล็กที่อยู่ในมือเบี่ยงออกไปตวัดพันรัดอยู่ที่ลำคอของมันอย่างแม่นยำกระชากร่างผอมสูงของไอ้โจ้จนลอยตกจากรถกระแทกพื้นเสียงดังเส้นโซ่ที่รัดพันลำคอจนแน่นอีกทั้งแรงกระชากเต็มเหนียวไอ้โจ้ถึงกับตาเหลือกหายใจติดขัดพยายามดิ้นรนใช้สองมือจับโซ่ที่รัดคอหมายจะดึงออกแต่หมู่อิดที่ขยับเข้ามาทางด้านหลังใช้เท้าข้างหนึ่งเหยียบลงไปที่กลางหลังใช้มือดึงโซ่เหล็กเต็มแรงไม่ถึงชั่วอึดใจร่างที่ดิ้นรนของไอ้โจ้ก็ค่อยๆปล่อยสองแขนตกลงพื้นขาดใจตายไปอย่างทรมานหมู่อิดมองร่างของไอ้โจ้ด้วยความคลั่งแค้นเขาปลดโซ่ออกจากลำคอของมันอย่างช่ำช้าใจเย็นตวัดพันเอาไว้ในมือซ้ายก่อนจะเดินไปคว้ารถมอเตอร์ไซค์ของพวกมันคันหนึ่งบิดคันเร่งพุ่งทะยานออกไปทันควันด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยแรงแค้น ไอ้กำนันปั้นไอ้ปลิงพวกมึงรอกูก่อนเถอะเดี๋ยวกูจะส่งวิญญาณชั่วของพวกมึงทั้งหมดตามไปกราบตีนพ่อกับแม่กูที่เมืองผีให้สาสมกับความชั่วของพวกมึง ทางด้านของไอ้ปลิงกับไอ้ดักและไอ้โต๊ดที่นั่งสูบบุหรี่รอคอยลูกน้องทั้งหมดของมันกลับมารายงานความสำเร็จชั่วครู่จึงมองเห็นดวงไฟของรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเร่งเครื่องคำรามกระหึ่มเข้ามาใกล้มันที่กำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ที่ข้างรถจี๊ปอย่างสบายใจจึงกล่าวออกมาอย่างลิงโลดว่า พวกมันกลับมาแล้วจะได้พากันกลับสักทีข้าอยากกินเหล้าฉลองความสำเร็จเต็มที่แล้ว แต่เอ๊ะนายปลิงทำไมมันถึงมากันแค่คันเดียวล่ะ ไอ้โต๊ดมันเอ่ยออกมาอย่างสงสัยครู่เดียวไอ้ไม้ที่หนีรอดความตายมาได้จากมือของหมู่อิดแต่อย่างหวุดหวิดมันพุ่งเข้ามาจอดรถกึกวิ่งลงมารายงานไอ้ปิงด้วยสีหน้าที่แตกตื่นว่า ลูกพี่พี่ปลิงแย่แล้วไอ้อิดไอ้อิดมันยังไม่ตายมันฆ่าคนของเราไปสองคนแล้ว ไอ้ปิงไอ้ยักษ์ไอ้โต๊ดผวาดีดตัวสถานอย่างเหลือเชื่อหมู่อิดที่หมดสติอยู่ท่ามกลางกองไฟมันจะรอดชีวิตได้ยังไงกันไม่มีทางเป็นไปได้นอกจากจะมีปาฏิหาริย์เท่านั้น โธ่เว้ยไอ้ระยำเนี่ยมันกระดูกแข็งจริงๆทำไมมันฆ่าไม่ตายสักทีวะ ไอ้ปิงมันโยนก้นบุหรี่ในมือทิ้งคำรามออกมาอย่างโกรธเกรี้ยวใบหน้าตึงเครียดขึ้นมาทันควันสองตาเริ่มสั่นระริกอย่างบาดปั่นน้อยๆไอ้ยักษ์ถอนหายใจหนักครั้งหนึ่งกล่าวออกมาเสียงเรียบว่า ผมบอกนายปลิงแล้วว่าจะทำอะไรให้มันยุ่งยากรีบๆฆ่ามันไปก็จบเรื่องแล้วทีนี้เราจะทำยังไงล่ะต้องตามล้างตามเช็ดกันอีก โธ่เว้ยไม่ต้องพูดมากมันยังไม่ตายก็กลับไปฆ่ามันสิวะจะมัวมาพร่ำหาหาอยู่อะไรอีกเล่าไปเร็วไปฆ่ามันให้ได้ ไอ้อิดครั้งนี้ล่ะกูจะฆ่ามึงด้วยมือของกูเองกูอยากจะรู้นักว่ามึงจะมีสักกี่ชีวิตกันวะ ไอ้ปลิงมันคำรามลั่นพร้อมเบี่ยงร่างขึ้นไปนั่งบนหลังเบาะคนขับไอ้ตัวจึงเหยียบคันเร่งกระชากรถถอยกลับไปตามทางเลียบเชิงเขาทันทีไอ้ไม้ที่เห็นลูกพี่นำหน้ามันจึงหมุนรถสองล้อวกกลับขับตามไปด้วยหัวใจที่เต้นสั่นรัวมวยที่ปิดคันเร่งพุ่งทะยานมาด้วยความรวดเร็วขับมาได้เพียงไม่นานก็มาพบกับรถจี๊ปของไอ้ปลิงที่ย้อนกลับมาไอ้ปลิงที่เห็นหมู่อิดเร่งเครื่องพุ่งเข้ามาเต็มแรงมันร้องสั่งตะกุกตะกักออกมาว่า ชนชนมาเลยโต๊ดชนให้แหลกเป็นหมาโดนรถทับไปเลยเว้ย ไอ้ตัวมันก็บ้าดีเดือดเหมือนกันมันเหยียบคันเร่งจมตีนพุ่งเข้าใส่หมายจะชนให้แหลกกันไปข้างแต่เมื่อรถมอเตอร์ไซค์ของหมู่อิดที่พุ่งเข้ามาใกล้จะปะทะจุดอมรอหมู่อิดกลับบังคับรถยกล้อทะยานเหินข้ามรถจิ๊บไปอย่างเหลือเชื่อแต่เมื่อหมดแรงเฉยรถของหมู่อิดที่ตกลงสู่พื้นกลับกระแทกกับรถมอเตอร์ไซค์ของไอ้ไม้ที่ขี่ตามหลังมาอย่างเหมาะเหม็งเสียงโครมดังขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ทั้งคันร่วงตกกระแทกเข้ากับร่างของไอ้ไม้เสียงเหล็กกระทบกับเนื้อหนังดังอย่างน่าบาดเสียวไอ้ไม้ถึงกับตายคาที่ไปในทันทีส่วนร่างของหมู่อิดที่ตกลงสู่พื้นเลือกกลิ้งไปหลายตลบ แม่งเอ้ยไอ้ระยำฆ่าคนของกูอีกจนได้ ไอ้ปิงคำรามลั่นเมื่อรถหยุดจอดสนิทมันเปิดประตูผางเดินฉับๆใส่อาดอาดตรงเข้าไปหาหมู่อิดอย่างหน้ามืดตามัวด้วยความโกรธจัดโดยมีไอ้ยักษ์กับไอ้โต๊ดตามมาไม่ห่างแต่เมื่อเข้าไปใกล้ห่างไม่กี่บาไอ้ปลิงกับพันขนลุกวาบเมื่อเห็นหมู่อิดค่อยๆดันร่างผุดลุกขึ้นมาอย่างทรหดร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลและคราบเลือดทั้งน่ากลัวดุดันจนไอ้ปลิงใจสั่นสะท้านรีบกระโจนไปอยู่ทางด้านหลังของไอ้ยักษ์กับไอ้โต๊ดโต๊ดลานออกคำสั่งทันทีว่า เร็วสิวะรีบไปฆ่ามันไอ้ห่าเอ้ยคนห่าอะไรวะตายยากตายเย็นชะมัด ไอ้ยักษ์กับไอ้โต๊ดเดี๋ยวมองหน้ากันแวบหนึ่งจากนั้นจึงสืบเท้าเดินสายอาดอาดเข้าไปหาหมู่อิดจะไม่สะทกสะท้านหมู่อิดก็จ้องมองมันด้วยดวงตาดุดันไม่กระพริบเช่นกันโซ่เหล็กที่อยู่ในมือซ้ายแต่มาพันกระชับแน่นที่มือขวาเมื่อไอ้โต๊ดมันเปิดฉากทักทายก่อนด้วยหมัดขวาที่พุ่งตรงมาที่ใบหน้าหมู่อิดโยกหลบเล็กน้อยพร้อมหมัดขวาที่พุ่งกระแทกเข้าไปที่ทรวงอกของมันเต็มแรง ไอ้โต๊ดเข็นเสียงร้องออกมาคำหนึ่งร่างถอยไปสองสามก้าวไอ้ยักษ์ที่อยู่ทางด้านข้างจึงเบี่ยงเท้าเข้าประเคนเข้าใส่ร่างของหมู่อิดทันทีที่เห็นเขาพุ่งความสนใจไปที่ไอ้โต๊ด ร่างกำยำของหมู่อิดเซไปเล็กน้อยแต่ยังยกสองแขนขึ้นตั้งการ์ดอย่างรัดกุมไอ้ยักษ์รีบปรีประชิดระดมประเคนหมัดหนักรัวกระหน่ำไม่ยั้งจนหมู่อิดที่ตั้งตัวรับตัวโยนเมื่อได้จังหวะเหมาะเท้าขวาจึงตอบโต้ออกไปบ้างเข้าที่ชายโครงของมันเต็มรักไอ้ยักษ์โยกตัวไปเล็กน้อยแต่ก็ไม่แสดงอาการเจ็บออกมาให้เห็นมันเบี่ยงหมัดสวนออกมาอย่างเดือดดาลแต่ครั้งนี้หมู่อิดโยกหลบได้อย่างหวุดหวิดเมื่อสบโอกาสเห็นช่องว่างหมัดขวาที่พันโซ่เหล็กจึงพุ่งตรงเข้าใส่ใบหน้าของมันอย่างฉับไว ไอ้ยักษ์แหกปากร้องออกมาหน้าสะบัดไปตามแรงต่อยเลือดทะลักออกมาจากปากและจมูกแดงฉานร่างที่เซถดถอยของมันถมเลือดปนน้ำลายออกมาพร้อมกับฟันที่หักออกมาด้วยสองซี่เมื่อมันเห็นฟันที่หักมันยิ่งคลุ้มคลั่งราวกับหมาบ้ากำหมัดแน่นพุ่งเข้าใส่หมู่อิฐอีกครั้งรวบพายุหมัดเข้าใส่ไม่ยั้งหมู่อิฐที่ตั้งรับอย่างรัดกุมทั้งโยกหลบตั้งการปิดป้องและมีบางหมัดพุ่งทะลุกาดเข้ามาจนหน้าชาปวดแผลบแต่ก็กัดฟันกลืนเลือดข่มความเจ็บปวดเมื่อได้จังหวะหมัดขวาจึงเบี่ยงฮุกเข้าใส่ใต้ท้องของไอ้ยักษ์หมีควายอย่างจัง ไอ้ยักษ์หมีควายร้องลั่นสองมือกุมท้องทรุดลงคุกเข่ากระแทกพื้น แต่ในขณะที่หมู่อิฐกำลังจะง้างหมัดซ้ำไปที่ใบหน้าของมันไอ้โต๊ดพลันกระโดดเข้ามาแทรกเสียก่อนเท้าของมันถีบสูงยันเข้าที่ไหล่ของหมู่อิฐหนักหน่วงจนร่างของเขาเซถลาออกไปหลายก้าว เก่งนักแต่ว่าคราวนี้มึงตายคาตีนกูแน่ไอ้โต๊ดมันคำรามออกมาจ้องมองหมู่อิฐดวงตาแข็งกร้าวดุดันหมู่อิฐไม่สะทกสะท้านเขากำหมัดแน่นเตรียมปะทะอีกครั้งไอ้โต๊ดขยับเข้ามาประชิดพร้อมกับเปลี่ยงหมัดเข้ามาเต็มเหนียวหมู่อิฐก้มหลบหมัดของไอ้โต๊ดปูผ่านศีรษะไปอย่างเฉียดฉิวจะเปิดช่องว่างที่ท้องหมัดขวาของเขาจึงทะลวงเข้าเป้าหมายไม่ยั้งจนไอ้โต๊ดตัวงอเป็นกุ้งเขาระดมประเคนหมัดตัวเข้าใส่ร่างของมันราวกับพายุจนกระทั่งหมัดสุดท้ายที่กระแทกเข้าใบหน้าของมันแตกยุบทั้งจมูกทั้งปากและดวงตาแตกแหลกจากหน้าบาดเสียวไอ้โต๊ดไม่ร้องแม้แต่คำเดียวร่างที่นั่งคุกเข่าของมันหงายหลังฟาดโครมลงไปกับพื้นแน่นิ่งสิ้นใจตายในฉับพลัน ไอ้ระยำมึงฆ่าเพื่อนกูมึงอย่าอยู่เลย ไอ้ยักษ์ที่ข่มกลั้นความเจ็บรีบกระโจนเข้ามาอย่างเดือดดาลครั้งนี้มันถีบตำออกมาก่อนแรงถีบที่หนักหน่วงของมันทะลุกาสองแขนของหมู่อิฐกระแทกเข้าที่กลางอกอย่างถนัดถนีแรงปะทะที่หนักหน่วงตรงร่างของหมู่อิฐถึงกับตัวลอยถอยหลังเลื่อนถลายไปกับพื้นเกือบสองวา เข้ามาสิว่าไอ้หมาขี้เรื้อนคืนนี้กูจะอัดมึงให้เละคาตีนกูทีเดียวเข้ามาสิ ไอ้ยักษ์เห็นเสียงคำรามกร้าวออกมาอย่างดุดันพร้อมวิ่งตึงๆเข้ามาหาร่างของหมู่อิฐที่กำลังยันตัวลุกขึ้นอย่างมึนงงครั้งนี้ไอ้ยักษ์หมีควายมันกระโดดลอยตัวสูงกำหมัดแน่นชกเปรี้ยงเข้าที่กรามซ้ายของหมู่อิฐที่กำลังยืนส่ายโอนเอ็นสลึมสลือเต็มแรงร่างของหมู่อิฐกระเด็นผางล้มกลิ้งเข้าไปข้างกลองเพลิงที่แผดเผาไร่ข้าวโพดที่ในเวลานี้ไฟเริ่มมอดลงบ้างแล้วโซ่เหล็กที่อยู่ในมือกระเด็นหายเข้าไปในกองไฟพร้อมกับร่างของหมู่หนุ่มที่ฟาดกระทบพื้นไอ้ยักษ์มันปรีเข้ามาประชิดอย่างคุ้มคลั่งกระหน่ำเตะเข้าไปที่ลำตัวของหมู่หนุ่มเดนตายอยู่หลายครั้งจนเขากระอักเลือดออกมาเต็มใบหน้าเมื่อมันเตะจนหนำใจเห็นว่าหมู่อิฐสะบักสะบอมหมดสภาพที่จะสู้ศึกมันกระชากร่างของเขาขึ้นมายืนโอนเอ็นกำปั้นขวากำแน่นต่อยโครมไปที่ใบหน้าของหมู่อิฐอีกครั้งจนเลือดสาดกระเซ็นร่างของเขาผวาไปราวกับนกปีกหักฟาดโครมลงไปกับพื้นที่อยู่ข้างกองไฟที่เริ่มมอดนั่นเองไอ้ยักษ์หมีควายมันเตะเข้าที่ท้องของหมู่หนุ่มอีกครั้งจนเขาตัวงอคุดคู้มันสืบตีนเดินเข้าหาหมู่อิฐอย่างย่ามใจ หมู่หนุ่มกระเสือกกระสนคืบคลานหลบหนีจนเข้าไปใกล้กองไฟสายตาเหลือบเห็นโซ่เหล็กที่กระเด็นหลุดมือไปเมื่อครู่ตกอยู่ในกองไฟเวลานี้เผาโซ่จนเหล็กแดงฉานโมอิดรีบตะเกียกตะกายคืบคลานยื่นมือเข้าไปคว้าโซ่เหล็กที่แดงฉานเสียงของฝ่ามือขวาที่กำโซ่ร้อนจนไม่ดังชาแต่ความแค้นที่สุมแน่นอกมันหนักหนาจะยิ่งกว่าความร้อนทางผิวกายโมอิดกำไปโซ่เหล็กร้อนที่ปุ่นร่างพลิกวูบสะบัดโซ่ร้อนฟาดเข้าใส่ร่างของไอ้ยักษ์เต็มแรง ไอ้ยักษ์หน้าสะบัดหงายสะเก็ดไฟแตกกระจายเกลื่อนใบหน้าเป็นรอยไหม้เกรียมในบัดดลพร้อมกลิ่นเนื้อไหม้โชยคลุ้งความเจ็บแป๊บเป็นกระทบจนต้องแผดเสียงร้องออกมาดังลั่นโมอิดเห็นร่างใหญ่โตราวหมีควายของไอ้ยักษ์ผงะส่วนเซเขารีบผุดลุกขึ้นยืนคว้ามือพันโซ่เหล็กร้อนไว้ในมือกำหมัดแน่นโดยไม่สนใจความเจ็บร้อนทางผิวกายวิ่งทะยานกระโดดสูงง้างหมัดมาแต่ไกลต่อยโครมไปที่ใบหน้าของไอ้ยักษ์ที่กำลังซวนเซเต็มแรง เสียงของไอ้ยักษ์มันแหกปากร้องลั่นมวยกระนำรัวหมัดเข้าใส่ร่างของไอ้ยักษ์ไม่ยั้งหมัดสุดท้ายเสยเข้าปลายคางเต็มแรงได้ยินเสียงกระดูกแตกดังอย่างน่าหวาดเสียวไอ้ยักษ์ถึงกับมือตีนกลางหงายหลังลงฟาดพื้นชักดิ้นชักงออยู่ชั่วครู่จึงค่อยๆนิ่งไปในที่สุด ไอ้อิดมึงมึงมันไม่ใช่คนแล้ว ไอ้ปลิงที่เห็นความบ้าระห่ำของหมู่อิดมันถึงกับบาดกลัวลนลานคล้ายเห็นยมทูตจากนรกยิ่งไม่เห็นหมู่อิดวิ่งเข้ามาหามันด้วยร่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลและคราบเลือดมันถึงกับหันหลังวิ่งหนีไปอย่างกลัวตาย อย่าอย่าอิดอย่าทำกูกูกลัวแล้ว หมู่อิดวิ่งเข้ามาใกล้สะบัดมือวูบโซ่เหล็กที่ร้อนพันอยู่ที่มือขวาพุ่งตวัดม้วนรัดลำคอของไอ้ปลิงอย่างแม่นยำเสียงของไอ้ปลิงแผดร้องออกมาด้วยความร้อนแรงและเจ็บปวดเมื่อหมู่อิดกระตุกโซ่เหล็กกระชากดังสองตีนของไอ้ปลิงถึงกับหลุดลอยหงายหลังฟาดรวมลงกับพื้นเสียงหนักหมู่อิดกระชากร่างที่สั่นเทาของมันให้ลุกขึ้นมาในท่าคุกเข่ายื่นมือซ้ายไปคว้าปลายโซ่อีกข้างเอาไว้แน่นเท้าข้างหนึ่งเหยียบลงไปที่แผ่นหลังของมันพร้อมยกออกแรงรั้งปลายโซ่ทั้งสองข้างทีละน้อยจนสองมือของไอ้ปลิงที่นอนไขว่คว้าสเปะสปะหมดหนทางสู้ค่อยๆขาดใจตายไปอย่างทรมานไม่ต่างจากที่มันกระทำจากตาเอี่ยมพ่อของหมู่อิดนั่นเอง คนชั่วอย่างมึงอยู่ต่อไปกรังแต่สร้างความเดือดร้อนต่อคนอื่นไปอยู่ในนรกเถอะบะ โมอิดเค้นเสียงออกมาอย่างเคียดแค้นมองร่างที่ขาดใจตายอย่างน่าสมเพชของไอ้ปลิงด้วยสายตาที่จริงชังกั้งแขนก่อนจะกล่าวออกมาอีกว่า เหลือมึงอีกคนไอ้กำนันปั้นคืนนี้กูจะส่งวิญญาณของมึงพ่อลูกไปเจอกันในนรก บ้านของกำนันปั้นเป็นเรือนไทยที่โออาใหญ่โตสร้างจากไม้สักทั้งหลังตั้งอยู่ในพื้นที่กว้างกลางหมู่บ้านเขาแหลมหมู่อิดขับรถจิ๊บของพวกมันพุ่งตรงกระแทกรั้วหน้าบ้านจนหักพังเหยียบคันเร่งส่งความเร็วพุ่งเข้าชนบริวารของกำนันปั้นที่ยืนจับกลุ่มรวมกันอยู่สามคนพวกมันแตกกระเจิงพากันกระโดดหลบกันจ้าละวัน เฮ้ยอะไรวะนั่น ใครคนหนึ่งร้องออกมาอย่างตกใจแต่หมู่อิทธิดิตตัวพุ่งกระโจนออกมานอกรถและพาหนะที่ไร้คนควบคุมพุ่งทะยานเข้าไปใต้ถุนเรือนไทยกระแทกชนเสาเรือนต้นหนึ่งจนบ้านทั้งหลังสั่นไหวสะเทือนหมู่อิทธิกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งตัวเข้าไปหาสมุนคนหนึ่งตวัดเท้าเตะสกัดท่อนขาของมันอย่างว่องไวจนเสียหลักหงายหลังฟาดลงกับพื้นหมู่อิทธิพลิกร่างคว่ำร่างของมันรัวหมัดกระหน่ำใส่ใบหน้าของมันหลายครั้งจนมันแน่นิ่งไปจากนั้นจึงกลิ้งตัวหลบห่างเมื่อเห็นเท้าข้างหนึ่งที่เบี่ยงเข้ามาใกล้ไอ้คนลอบกัดเมื่อครู่เสียหลักร่างของมันหมุนคว้างไปรอบหนึ่งหมู่อิทธิเชี่ยวชาญศึกเหนือกว่าเขารีบดิดตัวทะยานเข้าใกล้เวียงหมัดขวามาแต่ไกลต่อยโครมเข้าใบหน้าของมันเพียงครั้งเดียวมันถึงกับสิ้นสติไปในทันทีส่วนสมุนอีกคนมันคว้าไม้ได้ท่อนหนึ่งจึงฟาดมาที่ร่างของหมู่หนุ่มเดนตายเต็มแรงหมู่อิทโยกตัวหลบได้อย่างง่ายดายตั้งสืบเท้าเข้าประชิดส่งหมัดหนักใส่เข้าปลายคางของมันจนได้ยินเสียงกระดูกแตกหงายหลังฟาดพื้นหมดฤทธิ์ไปอีกคนได้ยินเสียงวิ่งกรูกันออกมาจากห้องแถวทางด้านหลังเรือนไทยที่สร้างไว้เป็นที่อาศัยของบริวารหมู่อิทรีบกระโดดหลบเข้าไปหลังรถกระบะที่จอดอยู่ทางด้านข้างเมื่อมันเล็งปืนลูกซองมายังร่างของตน เสียงปืนแผดดังลั่นเปิดทางให้บริวารของกำนันปั้นที่กรูกันออกมาอย่างแตกตื่นต่อเหตุการณ์ที่ระทึกกลางดึกขยับเข้ามาใกล้ตำแหน่งที่หมู่อิฐซ่อนตัวอยู่มากยิ่งขึ้นไอ้คนถือปืนยาวมันพุ่งพรวดไปที่หลังรถกระบะที่เห็นหมู่อิฐหายไปเมื่อครู่แต่ก็ไม่พบเห็นศัตรูแม้แต่เงาแต่จู่ๆร่างของหมู่อิฐก็โผล่พรวดขึ้นมาอีกฝั่งของตัวรถท่อนไม้ที่คว้ามาได้เมื่อครู่จากพื้นเบี่ยงเข้ากลางแสกหน้าของมันเต็มแรงไอ้สมุนมือปืนลูกซองยาวถึงกับหน้าหงายล้มลงกับพื้นปืนกระเด็นหลุดมือไปทันควันหมู่อิฐรีบกระโดดลอยตัวข้ามรถคว้าปืนลูกซองยาวห้านัดที่ตกอยู่ที่พื้นมากระชับอย่างทะมัดทะแมงแต่เมื่อเห็นคนวิ่งตามมาสมทบเขารีบกลิ้งไปหลบทางด้านหลังรถกระบะอีกครั้งพร้อมกับเสียงปืนที่ดังเฉียดผ่านหูไปจนใจหายวาบ หมู่อิฐใช้ปืนยิงโต้ตอบกับพวกมันทั้งสามคนอยู่ชั่วครู่แต่ด้วยฝีมือและประสบการณ์ที่เหนือกว่าอย่างเทียบไม่ติดจึงจัดการพวกมันได้ไม่ยากนักสมุนทั้งสามคนจึงถูกยิงตายไปทีละคนจนหมดสิ้น ในขณะที่หมู่อิฐกำลังจะโผล่หัวพ้นขอบกระบะเสียงปืนหนึ่งนัดดังขึ้นและพุ่งเฉียดผ่านศีรษะเขาไปจนใจหายวาบต้องก้มศีรษะหลบกันอย่างรวดเร็ว ไอ้อิฐไอ้ห่าเอ้ยประยำจริงๆมึงยังไม่ตายอีกหรือวะ เสียงของกำนันปั้นที่ถือปืนพกสั้นยืนแอบอยู่ทางหลังบานหน้าต่างบานหนึ่งตวาดออกมาเสียงดังลั่น ไอ้กำนันชั่วมึงกับลูกชายของมึงฆ่าครอบครัวของกูจนหมดคืนนี้กูจะไม่ปล่อยมึงไว้แน่ หมู่อิฐคำรามกลับไป จิบหายแล้วแล้วโป้ยปลิงกับไอ้ยักษ์มันไปมุดหัวอยู่ไหนกันเว้ยทำไมป่านนี้ยังไม่กลับมาอีก กำนันปั้นกระแทกเสียงออกมาหมู่อิฐที่ได้ยินเขาเค้นเสียงหัวเราะอย่างสมเพชใจร้องตอบกลับไปว่า มึงไม่เหลือใครแล้วไอ้กำนันพวกมันทุกตัวถูกกูส่งไปลงนรกหมดแล้วต่อไปก็เป็นคิวของมึงล่ะ กูไม่เชื่อคนของกูเป็นฝูงจะตายได้ยังไงกันวะ กำนันปั้นกระแทกเสียงออกมาแต่ในใจกลับปั่นไหวใจสั่นอย่างบอกไม่ถูกจึงลั่นไกส่งกระสุนออกไปหลายนัดจนกระสุนหมดโม่ หมู่อิดอาศัยช่วงที่กำนันเป็นกระสุนนัดใหม่เขากลิ้งตัวเข้าไปใต้ถุนเรือนควักกระสุนของสมุนกำนันที่ถูกยิงตายเมื่อครู่และเข้ารังเพลิงจนเต็มแม็กจากนั้นจึงเหลียวมองไปรอบๆตัวเพื่อค้นหาหนทางที่จะเข้าใกล้ตัวของกำนันปั้นให้ได้มากที่สุด เขาวิ่งไปอีกฝั่งของเรือนไทยเห็นบันไดยาวที่พิงอยู่ข้างใต้ต้นไม้ข้างเรือนจึงรีบลากมาพาดกับตัวเรือนปีนขึ้นไปทางบานหน้าต่างที่อยู่อีกฝั่งการเคลื่อนไหวของหมู่อิดอยู่ในมุมอับสายตากำนันปั้นที่อยู่บนเรือนจึงไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเขาเลยแม้แต่น้อย มึงอยู่ไหนวะไอ้อิดโผล่หัวออกมาสิโว้ยกูจะยิงกระบาลมึงให้เหมือนกับที่กูยิงกระบาลอีปากกาพี่สาวของมึงยังไงล่ะวะออกมาสิโว้ยมองหดหัวอยู่ทำไมล่ะวะ ในเวลานั้นหมู่อิดที่ลอบขึ้นมาบนเรือนแล้วหัวใจของเขากระตุกแรงเมื่อได้ยินถ้อยคำที่เอ่ยถึงการตายของพี่สาวหัวใจทั้งเจ็บแปลบทั้งกั้งแค้นเดือดดาลสืบเท้าไปตามเสียงอย่างเงียบงัน พี่ปากกามาลัยพ่อแม่คืนนี้ฉันจะฆ่ากำนันชั่วล้างแค้นให้กับทุกคนเอง ไอ้อิดไอ้ลูกหมาอย่ามัวแต่หดหัวสิวะออกมายิงกันซึ่งซึ่งหน้าให้มารู้เล่ารู้รอดกันไปออกมาสิโว้ย เสียงของกำนันปั้นก็ยังคงร้องท้าทายอย่างเกรี้ยวกราดหมู่อิดที่ลอบเข้ามาทางด้านหลังจนห่างไม่เกินสิบเก้าจึงเค้นเสียงออกมาว่า กูอยู่นี่ไอ้เลว ร่างของกำนันปั้นสะดุ้งโหยงรีบหันกลับมาทางด้านหลังพร้อมปืนในมือแต่ก็ช้ากว่าหมู่อิดที่ลั่นไกส่งกระสุนออกไปอย่างรวดเร็ว ไอ้อิดมึงมึงยิงกูไอ้ระยำมือมือกูไอ้ชิบหายมือกูขาดแล้ว กำนันปั้นอวดควรออกมาอย่างเจ็บปวดเมื่อกระสุนลูกเก้าที่ถูกยิงออกมาในระยะประชิดลูกตะกั่วทุกเม็ดจึงเกาะกลุ่มไม่กระจายจึงพุ่งเข้ากระแทกที่ข้อมือขวาที่ถือปืนของกำนันปั้นจนมือข้างนั้นแหลกแตกกระจายกระแทกลงนั่งกับพื้นอย่างเจ็บปวดน้ำตาไหลพราก ไอ้อิดมึงจะทำอะไรมึงจะกล้าฆ่ากูอย่างนั้นหรือวะมึงฆ่ากูมึงก็ไม่รอดหรอกเว้ย มึงต้องถูกตำรวจลากคอเข้าคุกหรือไม่ก็คนของกูจะต้องตามฆ่ามึงให้ตายเหมือนหมาข้างถนน หมู่อิดเดินเข้ามาใกล้พร้อมยกเท้าข้างหนึ่งดันแผ่นอกของกำนันผู้ทรงอิทธิพลแผ่นหลังติดกับฝาผนังเรือนปืนลูกซองยาวที่อยู่ในมือจ่อปลายกระบอกไปที่กลางหน้าผากของผู้ยิ่งใหญ่แห่งหมู่บ้านเขาแหลมดวงตาที่ดุดันไม่ต่างไปจากในตาของสัตว์ร้ายที่เจ็บแค้นจ้องมองร่างของกำนันปั้นอย่างโหดเหี้ยมอำมหิต กูไม่ให้มึงตายง่ายๆหรอกไหวกำนันคนอย่างมึงมันต้องตายช้าๆให้สาสมกับความเลวทรามของมึงด้วย กล่าวจบจึงควงพานท้ายปืนฟาดตรงลงไปที่ใบหน้าของกำนันปั้นจนแตกเลือดสาดกระจายเขาก็แทกพานท้ายปืนไปที่ใบหน้าของจอมอิทธิพลอยู่หลายครั้งท่ามกลางเสียงน้ำร้องคร่ำครวญและดิ้นรนอย่างเจ็บปวดทรมานจนกระทั่งใบหน้าของกำนันแตกและกระโหลกยุบดวงตาทะลักออกนอกเบ้ามูอิดจึงหยุดยั้งโยนปืนในมือทิ้งไปที่ร่างโชกเลือดของกำนันปั้นอย่างดูแคลน ไปหาลูกชายและคนของมึงในนรกเถอะว่าอย่าลืมพากันไปกราบตีนวิญญาณของพ่อแม่กูด้วยพี่และน้องสาวของกูด้วยล่ะ หมู่อิดกระแทกเสียงหนักแล้วจึงหมุนร่างเดินลงจากเรือนไปและหายลับไปทีละน้อยในม่านมืดของรัตติกาลที่ใกล้รุ่งอรุโณทัยอีกไม่นาน หลังจากคืนนั้นชาวบ้านต่างก็พากันโจษจันต่อข่าวร้ายสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของตาเอี่ยมและกำนันปั้นบ้านและไร่ข้าวโพดของตาเอี่ยมถูกเผาจนมอดไหม้หลายคนต่างเชื่อกันว่าเป็นฝีมือของพวกกำนันปั้นนั่นเองที่ลงมือเพราะเมื่อตอนหัวค่ำหลายคนก็ต่างเห็นกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์ของพวกไอ้ปลิงบุกเข้าไปที่ไร่ของตาเอี่ยมและในเวลาต่อมารถจิ๊บสองคันของกำนันปั้นจึงตามเข้าไปซึ่งอีกไม่นานไร่ข้าวโพดของตาเอี่ยมก็ถูกเผาจนไฟสว่างโลกราวกับเวลากลางวันแต่ก็ไม่มีใครกล้าโผล่หน้าออกไปสอดรู้สอดเห็นเพราะกลัวว่าเพศภัยจะตามมารังควานถึงตัวนั่นเองและครอบครัวของตาเอี่ยมก็คงถูกฆ่าและเผาทิ้งอยู่ในไร่นั่นเองเมื่อไฟมอดดับลงมีคนพบเห็นซากที่ไหม้คล้ำดำเกรียมอยู่หลายซากนั่นเองส่วนการตายของกำนันปั้นกลับไม่มีใครกล้ายืนยันแน่ชัดเพราะกลุ่มของไอ้ปลิงถูกฆ่าตายอยู่รอบๆไร่ข้าวโพดแต่กำนันปั้นกับพวกอีกกลุ่มกลับถูกฆ่าตายอยู่ภายในบ้านของตนเองจึงเป็นเรื่องที่แปลกและพิกลแต่การตายของกำนันปั้นและพวกก็ทำให้ชาวบ้านเขาแหลมพากันโล่งอกเพราะไม่ต้องตกอยู่ภายใต้เงามืดอิทธิพลเตือนกันต่อไปนั่นเองส่วนหมู่อิดที่หายตัวไปอย่างเป็นปริศนาซึ่งหลายคนก็เชื่อกันว่าเขาคงกลายเป็นศพซากใดซากหนึ่งที่ถูกเผาอยู่ภายในไร่ข้าวโพดในค่ำคืนนั้นเอง
ราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ